ในขณะนี้นะครับมีผู้ติดตามช่องเราแค่ 23% จาก 100% เท่านั้นถือได้ว่าเป็นตัวเลขที่น้อยมากๆนะครับก็ใครที่ดูอยู่นะครับฝากกด Subscribe เพื่อให้หลอดสีม่วงมันเพิ่มขึ้นและเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบแล้วกันนะครับยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ก่อนในวันนี้ทุกคนจะมาทำการอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับ eFootball 2023 โซน mobile หรือว่ามือถือกันเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คลิปในนี้นะครับจะทำการพูดถึงในส่วนของแพ็คที่กำลังจะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในเร็วๆวันนี้ทุกคนหรือว่าเป็นแพ็คนักเตะที่น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็นการผสมผสานระหว่าง2สโมสรทุกคนหรือว่า2ทีมนี่นะครับผมก็รวมกันอยู่ในแพ็คเดียวนี่นะครับนี่เลยทุกคนที่ผมพูดถึงก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างอินเตอร์มิลานและก็ AC มิลานนี่นะครับ ก็เป็นทัพวูใหญ่ของอินเตอร์มิลานทุกคนแล้วก็ปีศาจแดงดำอย่าง AC มิลานนี่ครับผมก็ จะมีการแจกฟรีอะไรกันบ้างหรือว่าจะมีนักเตะอะไรกันบ้างที่เข้ามาในส่วนของข้อมูลของแพ็คนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากอีกเช่นเคยนะครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับคอมเมนต์ในมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย โอเคนะทุกคนก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือจะทำการพูดถึงแพ็คนักเตะนะทุกคนที่กำลังจะถูกเพิ่มเข้ามาในเร็วๆวันนี้นี่นะครับทุกคนก็ นี่เลยนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าสิ่งที่เราจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่าง AC มิลานและก็อินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับเราก็ได้เห็นไปแล้วในส่วนของการผสมผสานระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือว่าศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นี่นะครับก็มีใครเปิดได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับมีใครเปิดได้แอนโทนีกันบ้างมีใครเปิดได้ลิซันโดมาร์ติเนสหรือว่าโฟเดนอันวาเรสอะไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับแพ็คของแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับก็สำหรับแพ็คนี้นะครับกำลังจะหมดอายุแล้วเช่นกันทุกคนแล้วก็สิ่งที่เราทำการพูดถึงในนี้ก็คือเป็นแพ็คของ AC มิลานและก็อินเตอร์มิลานเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาร์บี้แมตช์นะทุกคนหรือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคนหรือว่าเป็นคู่ปรับตลอดกาลนะผมจะเรียกได้ว่าเป็นบิ๊กแมตช์เช่นกันนะคนหรือที่เรียกกันว่าดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานโนนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในส่วนของ AC มิลานครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่า เป็นอีกหนึ่งทีมใน partner ของ eFootball 2023 นะครับรวมไปถึง AC มิลานก็เช่นกันนะคนเป็นอีกหนึ่ง partner ของ eFootball 2023 เช่นกันนะครับ ก็สำหรับ2แพ็คนี้นะคนเคยมาในส่วนของ Club Pack แล้วนี่นะครับไม่ว่าจะเป็น AC มิลานคนก็มาในส่วนของ Premium Club Pack ราคา900ทองนี่นะครับก็มีใครได้ซื้อกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับเช่นเดียวกันครับทุกคนอินเตอร์มิลานก็เช่นกันนะครับเพราะว่าเคยมาในส่วนของ Club Pack ของอินเตอร์มิลานและเช่นกันนะครับมีราคาอยู่ที่900ทองเช่นกันนะทุกคนก็มีใครได้ซื้อกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ และในวันนี้ทุกคนก็ได้มีข้อมูลหลุดเข้ามานะครับว่าในส่วนของซีซั่น3 Back to the Club กลับสู่สโมสรนะครับก็ได้มีข้อมูลหลุดมาด้วยเกี่ยวกับการผสมผสานระหว่าง AC มิลานร่วมกับอินเตอร์มิลานนะคนที่จะเข้ามาในส่วนของการ์ดดาร์บี้แมตช์นะคนหรือว่า เป็นดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานโนนั่นเองนะครับนี่ครับทุกคน มีการประกาศมานะครับว่า ในส่วนของแพ็คนี้นะครับกำลังจะถูกเพิ่มเข้ามาในเร็วๆวันนี้ทุกคนก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในวันไหนนี่นะครับ ก่อนนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ DERBY DEI MILANO นั่นเองบนหรือว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองมิลานนั่นเองนะครับก็มีมาทั้งหมด 8 คนด้วยกันนะครับก็เป็น 4 นักเตะของอินเตอร์มิลานคนเลยก็เป็นอีก 4 นักเตะของ AC มิลานนี่นะครับ ก็มีใครเล็งคนไหนไว้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าในส่วนของอินเตอร์มิลานกับ AC มิลานนะครับมีใครชอบฝั่งไหนมากกว่ากันก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับ ก็มาดูในส่วนของรายละเอียดนักเตะกันบ้างนะทุกคน เริ่มที่ในส่วนของทางฝั่งอินเตอร์มิลานก่อนแล้วกันนะครับก็มีมาทั้งหมด 4 คนด้วยกันนะครับเริ่มที่คนแรกทุกคนเป็นในส่วนของ ฮาคานคันฮาโนกลูทุกคนมาตำแหน่งของกองกลาง CMF นี่นะครับก็ค่าพลังคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 95นั่นเองนะครับสำหรับกองกลางคนแรกของอินเตอร์มิลานนะครับต่อมาคนที่ 2 เป็นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กอย่างสกินเนียทุกคนก็ค่าพลังคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 95 เช่นกันนะครับก็มาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB นั่นเองนะครับ ต่อมาคนที่ 3 เป็นในส่วนของเลาตาโรมาติเนสทนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับหรือว่ากองหน้าตัวเป้าของอาร์เจนตินาที่เพิ่งคว้าแชมป์โลกไปนั่นเองนะครับปิดท้ายด้วยในส่วนของโบโซวิกครับทุกคนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า DMF นี่นะครับก็ค่าพลังคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 94 เช่นกันนะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ4นักเตะของฝั่งอินเตอร์มิลานหรือว่าฝั่งสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมก็มีใครอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาดูทางฝั่งสีแดงกันบ้างคนหรือว่าฝั่งของ AC มิลานนั่นเองนะครับ ก็คนแรกเป็นในส่วนของโทโมรินะคนมาตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับผมก็ค่าพลังคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 95นั่นเองนะครับสำหรับเซนเตอร์แบ็กหรือว่า CB ของ AC มิลานนะครับ คนต่อมาเป็นในส่วนของปีกซ้ายคนอย่างราฟาเอลเลอานะผมก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็เข้ามาในส่วนของแพ็คดาร์บี้แมตช์เมืองมิลานโนเช่นกันนะครับสำหรับราฟาเอลเลอาก็ค่าพลังคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 94นั่นเองนะครับ และต่อมาคนที่ 3 มาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า DMF ก็คนก็คือโทนาลินั่นเองนะครับก็ค่าพลังคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 94 เช่นกันนะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า DMF ของ AC มิลานนี่นะครับปิดท้ายด้วยกองหน้าตัวเก๋าอย่างโอลิเวียชิรูทุกคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับค่าพลังคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ 92 นี่นะครับก็จะ boost อยู่ที่เท่าไหร่ยังไงก็ต้องรอดูเมื่อเข้ามาสู่ในเกมนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสีนักเตะของฝั่งสีแดงคนว่าฝั่งของ AC มิลานนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ก็สำหรับ แพ็คของ DERBY DEI MILANO ทุกคนหรือว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองมิลานนี่นะครับ ก็เป็นสีนักเตะของ AC มิลานและก็สีนักเตะของอินเตอร์มิลานนั่นเองนะทุกคนก็ อยากได้ฝั่งไหนกันบ้างหรือว่าชอบนักเตะคนไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็คาดว่าทุกคนถ้าเข้ามาแล้วนะครับก็น่าจะเปิดได้ประมาณ 3 ครั้งเช่นเคยนะทุกคนก็ถ้าเลือกได้ 3 คนนะครับอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ ส่วนตัวก็อยากได้ในส่วนของ สกินเนียของอินเตอร์มิลานทุกคนเลยก็ราฟาเอลเลอาของ AC มิลานรวมไปถึงโอลิเวียชิรูของ AC มิลานนี่นะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคนคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่า 2 แพ็คเหล่านี้หรือว่า 2 สโมสรเหล่านี้ทุกคนเป็น partner ของตัวเกมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น AC มิลานก็เป็น partner ทุกคนรวมไปถึงอินเตอร์มิลานก็เป็น partner ของตัวเกมเช่นกันนะครับ และแพ็คนี้ทุกคนถ้าจะเข้ามานะครับก็น่าจะเข้ามากับในส่วนของการแจกฟรีจากอีเวนต์ต่างๆนี่นะครับผมก็เป็นรูปของอินเตอร์มิลานหรือ AC มิลานอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปนะทุกคน2สโมสรนี้นะครับเป็น partner กับตัวเกมอยู่แล้วนะทุกคนก็ ถ้าแพ็คนี้จะเข้ามานะครับก็น่าจะเข้ามาพร้อมกับพวกอีเวนต์การแจกฟรีอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องรอดูอีกทีแล้วกันนะครับว่ามันจะเข้ามาเป็นการแจกฟรีในรูปแบบไหนนั่นเองนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าแพ็คนี้นะครับมันมีเข้ามาในฐานข้อมูลแล้วนะคนแต่ว่ายังไม่แน่ชัดนะครับว่าจะถูกเพิ่มเข้ามาในตัวเกมวันไหนนั่นเองนะครับก็มีใครเล็งนักเตะคนไหนกันแล้วบ้างหรือว่ารอเปิดคนไหนกันอยู่บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเข้ามาได้เลยนะครับคอมเมนต์คนไหนขอให้เปิดได้คนนั้นแล้วกันนะครับสำหรับศึกแห่งศักดิ์ศรีเมืองมิลานคนหรือว่า DERBY DEI MILANO นั่นเองนะครับก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันอีกเช่นเคยทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารการอัปเดตของ eFootball 2023 นี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย